สวัสดีค่ะไอซ์ค่ะ เป็น Project Draftsman ของโครงการ วันนี้ไอซ์จะมาพูดเรื่อง format คร่าวๆของตัว Drawing ไฟล์เทมเพลตของ AutoCAD ไออัปโหลดไว้แล้วใน Share Drive ของโครงการ แต่ว่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ย้ำให้อีกทีนึง หลังจากดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะคะ สามารถ Copy Title Block มาแล้วก็วาดลงไฟล์นี้ได้เลยนะ ขนาดกระดาษไอตั้งใจเซตมาให้เป็นสเกล1ต่อ100แล้วจะสามารถลากหน่วยเมตรได้พอดี เช่น ถ้าอยากวาด 5 เมตร ก็ลากเส้น 5 ถ้าอยากลาก 3 เมตร ก็ลากเส้น 3 พอพลอตออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสเกล1ต่อ100พอดี เรื่องที่จะพูดวันนี้นะคะก็จะมี 1 เรื่องฟอนต์ 2 การกำหนดขนาด 3 ความหนาเส้นและการพลอต 4 ตั้งค่าสี 5 เรื่องสัญลักษณ์อื่นๆ 6 sheet tag 7 การฝังรูป เรื่องฟอนต์ก่อนเลยค่ะ ฟอนต์ตัวอักษรขอให้เป็นไทยสารบรรณ จะเป็นฟอนต์เดียวกับเอกสารอื่นๆในโครงการเลย ซึ่งตัวไฟล์เนี่ยไอตั้งเอาไว้แล้ว แต่ต้องรบกวนให้ทุกคนดาวน์โหลดฟอนต์ติดตั้งลงเครื่องด้วย วิธีการติดตั้งเราจะพูดเผื่อไว้ ถ้าใครทำเป็นแล้วเนี่ยก็ข้ามไปได้เลยนะ เวลาเราดาวน์โหลดฟอนต์มาก็จะเป็นไฟล์ zip เนาะ ให้ extract ไฟล์ก่อน เลือกอันนี้ก็ได้ค่ะ ไฟล์ที่แตกมาจะได้อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันไม่กระจัดกระจาย หลังจากนั้นเข้าไปเลือกไฟล์ทั้งหมด คลิกขวา install for all users ของไอซ์เนี่ยลงฟอนต์เอาไว้แล้ว ก็เลยขึ้นหน้าต่างนี้มา ถ้ายังไม่ได้ลงมันจะโหลดปกติเลย หลังจากฟอนต์ถูกติดตั้งแล้วนะคะ มันจะไปอยู่ใน Windows ไม่ได้ฝังในไฟล์โปรแกรม CAD แต่ว่าแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ต่อไปค่ะเรื่องการกำหนดขนาด ไอตั้งค่า Dimension เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ให้ใช้ SDE 21 ค่ะ ตัวข้างหลังเนี่ยคืออัตราส่วน วิธีใช้ก็อย่างเช่นตัวอย่างนี้ไอว่าในอัตราส่วน1ต่อ100จะกำหนดขนาดก็ใช้คำสั่ง dimension ปกติเนาะ แล้วก็เลือก annotation เป็นตัวนี้ ถ้าอยากวาด1ต่อ50ค่ะ ก็คืออันนี้ก็ต้องคูณ2ใช่ไหม เราก็ต้องเปลี่ยน dimension จาก SDE 1ต่อ100ให้เป็น SDE 1ต่อ50เลขที่กำหนดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามอัตราส่วนไปด้วย อันนี้ก็สำหรับ1ต่อ20 1ต่อ10เนาะ ถ้าอยากดูวิธีการตั้งค่า dimension ไอจะทำคลิปแยกไว้อีกอันนึง เรื่องที่อยากให้ระวังในการกำหนดขนาดก็คือสัญลักษณ์ของลูกศรค่ะ ถ้าระยะที่กำหนดเป็นระยะจากขอบถึงขอบ หัวท้ายเนี่ยจะใช้เป็น oblique หรือว่าตัว slash ตามที่ตั้งค่าเอาไว้ใน dimension แต่ถ้าระยะจากศูนย์กลางถึงศูนย์กลางหรือว่า center to center อย่างระยะตรงนี้เนี่ยเราวัดจากศูนย์กลางเสาถึงศูนย์กลางเสาอีกอันนึง อันนี้เส้นยังเป็น slash อยู่เนาะ ก็ให้เปิดหน้าต่าง properties ค่ะ คีย์ลัดก็คือ PR เลือกที่เส้นนั้นแล้วก็เปลี่ยนลูกศรให้เป็น origin indicator ถ้ามีหลายอันและขี้เกียจแก้ทีละอันเนี่ย ก็ให้ใช้ Match Properties ได้ หรือถ้าสาขาตัวเองใช้ระยะศูนย์กลางเสาถึงศูนย์กลางเสาเยอะกว่าระยะขอบถึงขอบ และอยากเปลี่ยนที่การตั้งค่าไปเลยเนี่ย ก็เลือกหมวดสเกลที่จะเปลี่ยนเนาะ ก็กดตรงนี้ แล้วก็ modify symbol and arrows แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นกดโอเค เส้นที่เราลากใหม่เนี่ยก็จะเป็นวงกลมทั้งสองข้างเลย ต่อไปค่ะ เรื่องกำหนดความหนาเส้นกับการพลอต เดิมไอสร้าง Layers กับ Plot Style เอาไว้ แต่ว่าเห็นทุกคนไม่ค่อยใช้เนาะ อาจจะไม่ถนัด ก็เลยว่าจะเปลี่ยนวิธีค่ะ เป็นให้ทุกคนวาดตามที่ตัวเองถนัดเลย ก็คือสร้าง layer ยังไงก็ได้ แต่ว่าขอให้แยกความหนาเส้นด้วย แล้วก็มาตั้งค่าความหนาเส้นตรงนี้ค่ะ เส้นที่วาดในแต่ละ layer ก็ให้ตั้งความหนาตาม layer นะ ก็คือเลือกเป็น by layers เวลาพลอตเนี่ยก็จะใช้ monochrome เลย ทุกอย่างก็จะออกมาเป็นสีดำ และความหนาเส้นก็จะเป็นตามที่ตั้งไว้ในแต่ละ layer ทีนี้เราก็เลยจะพูดเรื่องการตั้งค่าสีด้วยค่ะ เส้นพวกนี้เราแนะนำให้ตั้งค่าสีเป็นตาม layer คือเลือกเป็นคำสั่ง by layer เส้นทุกเส้นที่อยู่ใน layer นี้ก็จะมีสีตามที่เราตั้งเอาไว้ตรงนี้นะ เราจะได้แยกแยะเส้น แยกแยะ layer ได้ง่าย ทีนี้สีที่ตั้งได้เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบ อันแรกคือเป็น index colors สีที่เราเลือกจากตรงนี้ เวลาพลอตด้วย monochrome เนี่ยมันจะออกมาเป็นสีดำ แต่สมมุติเราอยากให้เส้นเป็นสีอื่น อย่างเช่น ท่อน้ำร้อนก็อยากให้เป็นสีแดงใช่ไหมท่อน้ำเย็นให้เป็นสีน้ำเงินเนี่ย หรือว่าอยากจะตกแต่งแบบให้มันแบบมีสีสัน เราก็มาที่ตั้งค่าสีค่ะ แล้วเปลี่ยนเป็น two colors แทน อย่างอันนี้อยากให้เป็นสีแดงก็เลือกตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเราอยากให้สีที่ได้เนี่ยเป็นเฉดเดียวกับสีที่อยู่ใน index เป๊ะๆเลยก็ไม่มีปัญหาค่ะ ไปเลือกที่สีที่อยากได้ จากนั้นมากดตรงแถบ Two Color ค่ะ มันจะปรับ Type ให้เองโดยที่สีเนี่ยยังเป็นเฉดเดิมอยู่ เวลาที่เราพลอตออกมาด้วย True Color เนี่ย สีที่ได้จะเป็นสีเดียวกับที่แสดงในจอเลย ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากเปลี่ยนสีทั้ง layer แต่อยากเปลี่ยนแค่บางเส้น ก็มาตั้งค่าที่เส้นค่ะ เลือกเส้นที่อยากเปลี่ยน ตั้งค่าตรงนี้เนาะ ได้ทั้ง Index ทั้ง True เลย แล้วความหนาก็เหมือนกันค่ะ สมมุติอยากให้เปลี่ยนแค่เส้นนี้ ก็ตั้งค่าความหนาที่อยากได้ สำหรับสัญลักษณ์อื่นๆ เราอยากให้ทุกคนไปดูนะ เราแปะหน้า General Symbol ไว้ให้ด้วย อ้างอิงจากตรงนี้ได้เลย อย่างตัวอักษรของเส้น grid line ก็แนวตามนี้เลยนะ แนวการวางตัวอักษร อื่นๆก็ดูได้นะคะ ต่อไปเรื่อง Sheet Tag ก็คืออันเนี้ยเราเห็นว่าบางคนใส่บางคนก็ไม่ใส่ เราก็เลยคิดว่างั้นเอาเป็นว่าในแต่ละแบบมันจะมีชื่อแบบอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าในหนึ่งแผ่นมีแบบแค่อันเดียวก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แต่ถ้าในแผ่นนั้นมีหลายแบบ เช่นอย่างอันเนี้ย ก็ให้ใส่ sheet tag บอกเอาไว้ด้วย ซึ่ง sheet tag ไอสร้างเป็นบล็อกไว้แล้ว เลือก insert แล้วก็เลือกเอามาวางได้เลย กรอกชื่อแบบ สเกล ประเทศที่ตั้ง สมมติว่าแบบอันนี้อยู่ที่ประเทศไทยนะ ก็ใส่ ถ้าชื่อแบบยาวมากๆจนล้น ไอก็สร้างเผื่อไว้อีกอันหนึ่ง เส้นก็จะยาวขึ้น หรือจะก๊อปจากตรงนี้มาวางเลยก็ได้ ต่อไปค่ะเรื่องการฝังรูป อันนี้ไอเอาที่ตัวเองรู้มาแชร์เฉยๆนะ ถ้าเราฝังรูปโดยเลือก insert attach แล้วเลือกรูปค่ะ รูปที่ใส่มาเนี่ยจะเป็น external reference ก็คือมันจะดึงมาจากไฟล์ข้างนอก CAD กับอีกวิธีหนึ่งคือเปิดรูปด้วย Paint Copy แล้วก็ Paste Special ความต่างของ 2 วิธีนี้คือถ้าเราลบรูปที่อยู่ข้างนอก CAD ออก จะเห็นว่าตัวที่ attach มาเนี่ยจะหายไป กับ Paste Special จะยังอยู่เนาะ เพราะมันฝังลงไปในไฟล์นี้เลย ก็สำหรับเวลาเราส่งไฟล์ไปให้คนอื่นเนาะ ไปเปิดด้วยคอมเครื่องอื่นที่ไม่มีไฟล์รูปตัวเนี้ย หรือเราเผลอลบรูปไป รูปที่ attach มาเนี่ยก็จะหาย ไอก็เลยแนะนำให้แทรกแบบนี้ดีกว่า อันนี้เป็นวิธีที่ไอไปหาเจอมานะ อาจจะมีวิธีที่ดีกว่าก็แล้วแต่นะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าวาดแบบขนาดใหญ่หรือว่าเล็กกว่ากระดาษ ก็จะมีอยู่ 2 ทางเลือก คือ 1 ย่อขยายกระดาษ 2. ย่อขยายที่ตัวแบบ ไอเชียร์ให้ย่อขยายที่แบบนะ เพราะว่าเวลาเราเอามารวมกันน่ะในไฟล์เดียวมันจะดูเป็นระเบียบมากกว่า แล้วก็สามารถใช้ dimension ที่ไอตั้งค่าไว้ได้เลย ไม่ต้องขยาย dimension แต่ถ้าไม่ถนัดก็ย่อขยายกระดาษมาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ สำหรับเรื่องสุดท้ายเรียกว่าขอความร่วมมือดีกว่าเนาะ คือก่อนส่งแบบอะไออยากให้ทุกคนเช็คความเรียบร้อยก่อน อาจจะลองพอดเป็น PDF ดูก่อนก็ได้ว่าแบบมันโอเคไหม เวลารวมไอจะได้ไม่ต้องมาแก้เยอะ อ๋อ แล้วก็แบบก่อนๆไอเห็นมีบางอันที่ขนาดกระดาษอะมันไม่ใช่ A3 เพราะฉะนั้นสเกลวัตถุที่อยู่ในแบบมันก็จะเพี้ยนไปด้วยเนาะ ดังนั้นเวลาพลอตเนี่ยก็ให้ลองกด fit to paper ดูตรงนี้ จริงๆสเกลตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับขนาดกระดาษที่เราวาดในแบบด้วยนะ อย่างเช่นของไอเนี่ยไอร่างขนาดกระดาษมา ถ้าฟิตเป็น A3 มันจะเป็น 0.1 แต่ว่าถ้ากระดาษของคุณคนละขนาดกับไอเนี่ยก็อาจจะ ไม่ใช่ 0.1 ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเลขลงตัว ถ้ามันเป็นเลขไม่ลงตัว แสดงว่าเราอาจจะทำอะไรผิด เช่นอาจจะ crop ตรงนี้ไม่ครบทั้งหน้ากระดาษ หรือว่าอาจจะผิดตั้งแต่ขนาดกระดาษเลย ก็ให้ลองกลับไปเช็คดูนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องที่กำชับก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังค่ะ